คนวันอาทิตย์ ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง มีก็เหมือนไม่มี <laughs> จะมีไป ก็ต้องตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองอยู่ดี อันนี้คือพูดประโยคแรกภาพรวมเอาไว้ เพื่อให้เห็น ว่า ชีวิตของเรา ถ้าเรารู้ตัวนะ เราลองสังเกตดูนะวันอาทิตย์ ภาพชีวิตเรา ก่อนมีคู่กับหลังมีคู่ ความคิดเราไม่ค่อยต่างไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่หรอก เพราะความเป็นตัวของตัวเองของเรา สูง อำนาจวาสนา การตัดสินใจกำหนดชีวิตของเราสูง การเลือกทางเดินชีวิตของเราด้วยความต้องการของตัวเองเท่านั้นสูงดังนั้นถามว่ามีคู่ไหมอ๋อ มีให้มันครบๆ <laughs> มีให้ เป็นส่วนประกอบของชีวิต ตามมาตรฐานมนุษย์ปกติทำนองนี้ จริงๆแล้วคนเกิดวันอาทิตย์นะ ถ้ามองหรือว่าสังเกตดูนะ หลายต่อหลายอย่างเลยอาจารย์ให้ข้อคิดไว้ข้อหนึ่งนะ เราไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างเองก็ได้ ไม่ต้องเหมารวม ในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างหรอกมันเหนื่อย สู้เอาเวลาไปแสวงหาความ ยิ่งใหญ่ ต่อไปแล้วก็ ปล่อยบางอย่างปล่อยมือบางอย่าง ให้คนที่เรารักอ่ะซึ่ง น่าจะขึ้นชื่อว่าไว้ใจได้มากที่สุดอ่ะเป็นผู้ที่รับไปดูแลบ้าง บางส่วนก็ยังดี ไม่งั้นนะคนวันอาทิตย์นะ ก็จะเหนื่อย แล้วก็ ไปโหมตัวเองจนเป็นความดัน เป็นโรคหัวใจ มีโอกาสสูงนะ คือ มันใช้หัวใจใช้สมอง ใช้อารมณ์ ใช้ความลุ้นหรือพลังงาน โอเวอร์โหลดมากเกินกว่าที่ สมองร่างกายจะรับไว้ได้ ก็อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ แต่มันอาจจะเหนื่อยกว่าคนปกติไง ดังนั้นจง นะใช้ โอกาสของการมีคู่ <laughs> ในการที่จะผ่อน ภาระ ปล่อยมือ จากบางสิ่งบางอย่างปล่อยวาง จากบางสิ่งที่เราหมายมั่นปั้นมือสุดๆเนี่ย ให้คนที่ขึ้นชื่อเป็นคนรักและไว้ใจได้มากที่สุดให้เขาดูแลบ้าง เริ่มจากไว้ใจเขาก่อน <laughs> แต่พวกก็พูดตามตรงได้ไหมคนเกิดวันอาทิตย์นะ จากสถิตินะ ใจดีใจกว้างนะ แล้วก็ถูกหักหลังได้มากเช่นเดียวกัน อาจารย์บอกว่าให้เรา ปล่อยมือหรือปล่อยวางบ้างแต่อาจารย์เนี่ย ไม่ได้บอกให้เราไว้ใจคนพร่ำเพรื่อ เรายังคงต้องใช้การบริหารจัดการอย่างดีที่สุดอยู่ เรายังคงต้องใช้ ความระมัดระวังตามสมควรอยู่ แต่เรา เอาดวงชะตาของตัวเรากับคนรักเนี่ย มาเทียบคู่กันได้ เพื่อจะรู้ว่าอย่างน้อยที่สุดเลยเขาจะไม่โกงเราอย่างน้อยที่สุดเลย เรากับเขาจะประคับประคองกันไปได้ ในระยะยาวเพราะเรามีแผนชีวิตที่ยิ่งใหญ่รอคอยอยู่แล้วล่ะวันอาทิตย์ ไม่มีใครชอบอยู่เฉยหรอกส่วนมากแล้วกันนะ นั้นใช้ดวงใช้วันเกิด มาให้อาจารย์อาจารย์ก็จะดูได้อ๋อจริงๆแล้วระยะยาวเลยเรากับเขาเป็นไปได้มากน้อยใช่ไหม สองมันก็เป็นเรื่องของ การที่เราจะใช้ การเสริมดวง เอาแบบชั้นต้นให้สามัคคีกันดีให้ช่วยกันทำมาหากิน ถ้าชั้นสูงก็ยกดวงชะตาคู่ขึ้นไปไม่ให้มีใคร เอื้อมมาถึง ก็อุ่นใจไปเลยว่าชีวิตนี้ สุขสงบละถ้า มีการรู้ดวงแล้วก็เสริมดวง ถูกจังหวะถูกจุดใช่ไหม ทีนี้จังหวะอายุก็สำคัญ ตอนในวัยต้นหรือรอบแรกของชีวิตเลยนะ คนที่เจอตอนอายุ23แล้วคบหาดูใจกันไปนะตอนที่อาทิตย์23นะ คือเอาวันของเราเป็นหลัก ตอนที่เราเจอ23แล้วก็คบไป24 25แล้วตอน26นั่นแหละ เป็นจังหวะครั้งแรกในชีวิตเลย คนที่เราคบอยู่ตอน26เนี่ย จะอยู่กินจะแต่งงานจะมั่นหมายเนี่ยเหมาะสม มีโอกาสเป็นตัวจริงสูงนะ อันนี้คือดูคร่าวๆเอาไว้ก่อนแต่ถ้าใครอยากเจาะลึกหรืออยากรีเช็คเราเอาวันเกิดของ ตัวเราคนที่เรารักมาถ้ารู้เวลาด้วยก็ดีไม่รู้ก็ไม่เป็นไร จังหวะที่สอง บางทีรอบเนี้ยรอบมาครบ23แต่งหรือว่าอยู่ด้วยกัน26อ่ะ มันจบรอบมันหมดรอบไปแล้วมันก็มีนะชีวิตของเรามันก็อาจจะเริ่มต้นใหม่ได้ รอบต่อไปก็จะเจอ คบกัน31แล้วไปตกลงปรงใจกันตอน34ไอ้รอบเนี้ย ค่อนข้างมั่นคงขึ้นมาเพราะว่าส่วนหนึ่งอายุมากขึ้นความมั่นคงทางจิตใจใช่ไหมความมั่นคงทางด้านฐานะความเป็นอยู่การเงินการทองมากขึ้น ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่รอบนี้จะเป็นรอบที่สำเร็จได้มากเลย บางคนบอกโหอาจารย์ มันก็เริ่มต้นใหม่แต่มันก็สิ้นสุดอีกแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> ถ้าพูดตรงๆได้ไหมคนวันอาทิตย์เองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ไม่อยู่เฉยนั้นใครที่อยู่กับวันอาทิตย์อืดอาดไม่เอาไว้เปลี่ยนดีกว่า <laughs> ถ้าสมมุติว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่จะเป็นเพราะเราไม่พอใจหรือเขาไม่พอใจก็เราดีกับเขาเขาไม่ดีกับเราอะไรก็แล้วแต่นะมันก็จะเจอกับอีกรอบหนึ่งซึ่งน่าควรจะเป็นรอบท้ายๆนั่นคือตอนที่อายุ 42 รอบนี้อาจารย์ขอให้คนวันอาทิตย์สรุปได้แล้วนะตอน 42 เนี่ย คนที่รักพอนะชอบพอ รักใคร่อยู่กิน จะมีสินทรัพย์จะผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยกันหรือจะสร้างครอบครัวสร้างธุรกิจด้วยกันในระยะยาวตอน 42 นี่ต้อง final ละ ต่อให้มีแฟนมีคนรักมาก่อนหน้านั้นตอน 42 เนี่ยก็ควรจะเป็นจังหวะชีวิตที่เราหาข้อสรุปลงตัวได้แล้ว อาจารย์ก็ให้ ข้อคิดเอาไว้กันแล้วกันว่า บางที ความมั่นคงของเรา มันก็อาจจะเกิดขึ้น จากส่วนประกอบของตัวเราเป็นหลัก สัก 70% อะ แต่อีก 30% ซึ่งเป็น เบื้องหลังหรือคนที่คอยดูแล ก็คือคนรักที่เหมาะสมไง เราก็จะสำเร็จมากกว่าไปต่อสู้โดยลำพังคนเดียวเหมือนที่เรามักจะทำจนเคยชินไง โลกเรา มันไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เราแบกคนเดียวหรอก จำคำอาจารย์ไว้นะ วันหนึ่ง ถ้าเราได้ตรวจสอบดวงชะตาความรัก เอาดวงของเรากับคู่มาดูแล้วอาจารย์ให้คะแนน ว่าใช้ได้แล้วเนี่ย เราก็เชื่อมั่นแล้วเราก็ไปใช้ชีวิตคู่ของเราได้ ถ้าอาจารย์ ให้ เราทำการเสริมดวงเราก็เลือกที่จะเสริมดวงได้จะเอาแบบพื้นฐาน ให้พอสามัคคีกันให้พอทำมาหากินด้วยกันได้หรือเอาแบบมั่นคงยกดวงชะตาคู่กันขึ้นไป นะไม่ให้ใครเนี่ย เข้ามาเทียบดวงเราเลย มันก็มั่นคงในระยะยาวแล้วก็มั่นใจได้ว่าชีวิตของเรา มันจะอบอุ่น มันจะปลอดภัย แล้วสุดท้ายเลย ถ้าตัวเรา ดวงเรา มันมั่นคงมันแข็งแรงแล้วคู่เรา มาเสริมให้มั่นคงมันแข็งแรงที่สุด เราก็จะเป็นที่หนึ่งเราก็จะชนะเราก็จะเป็นเลิศ ในวงการที่เราอยู่ ในชีวิตในแบบอุดมคติที่เราต้องการ นี่คือวิถีคือครรลองของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เริ่มต้นจากการตรวจ ให้รู้ก่อน ว่าดวงเรา จะเจอเมื่อไหร่คนที่คบอยู่ใช่หรือไม่ แล้วจะมีอะไรที่เกิดขึ้นที่เราจะต้องรู้ แล้วก็เสริมเข้าไปให้มั่นคงแข็งแรง จะระดับต้นระดับสูง หลังจากนั้นก็ไปลุยไปใช้ชีวิต ไปคว้าความสำเร็จตามปณิธาน ที่เรามุ่งหวังที่เราตั้งใจ ก็ขอให้วาสนาคนวันอาทิตย์นั้น ที่ได้มาเจอกันในวันนี้ได้รับ ได้รู้ แล้วก็ได้ ทำในสิ่งที่ ตัวเองน่ะ ฝันเอาไว้ แล้วก็ขอให้คว้าความสำเร็จมาได้ องค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์จะเตรียมไว้ให้คนวันอาทิตย์นะ วันแห่งความยิ่งใหญ่ วันแห่งความเป็นเลิศเหนือคนทั้งปวง